และนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเพื่อนคุณหมั่นไส้คุณมานาน
ตื้อตื้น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 
โอ้ ไอ้นี่มันแค้นไอ้นี่มันแค้น
โอ้แม่งตึงจัด ไอ้ดำช่วยเพื่อนทำไมวะ
ไอ้โลนไอ้โลนอย่าทำกูไอ้โลน โอ้โห เออกูเปลี่ยนเกมแล้วกัน
มึงเข้าไปแอบอย่างนั้นทำไมวะ เฮ้ยมึงบอกมาเพื่อนมึงอยู่ไหน
<laughs> กูจะรู้ไหมนะ มันก็อยู่ไกลๆมึงเนี่ย อย่าเอาไปแขวนกูอยากรู้ว่าถ้ากูอยู่บนพื้นกูจะทำอะไรได้
มึงก็นอนไปงั้นเลย
อย่าอุ้มกู <laughs> ปล่อยกูไป เชี่ย
ตัดได้ปะ
ไม่ได้ ได้แค่เฮลอะ
ใช่เหรอ
แป๊บนึงกู
คนขึ้นมาบนไหล่
กำลังช่วยตัวเอง ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ให้กูตาย
เฮ้ยกูปั๊มตังกูปั๊มตัง
<laughs> ตาย ไอ้เวน เปิดประตูเปิดแล้ว ปล่อยกูไป
ใช่เหรอประตูเปิดแล้วโอ้โห
ปล่อยกูไป อย่ากูขอร้องอย่า อย่า ปล่อยกูไป ปล่อยกูไป
ไม่ตีไม่โดน
รอดปะน่ะ
รอดดิ